หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินผัดกะเพราหน่อไม้เจนะคะ ไม่ได้ทำค่ะ แต่ไปซื้อเขามา เพราะว่าไม่อยากที่จะตุนของ เราอยากที่เราอยากที่จะกินของสดๆทุกวันนะคะ นี่ค่ะ แซ่บๆนะคะในการกินเจเนี่ยไม่ต้องกินจืดๆนะคะ หน่อไม้ค่ะ เริ่มกินกันเลย นี่หน่อไม้อืมโอเคอ่ะ ไม่ต้องปรุงเลยอืมนี่ สีสันไม่ค่อยมี อืมหอมกะเพราอืมหอมกะเพรามากเลยอืมนี่กะเพรากะเพรากะเพราอ่ากะเพราหน่อไม้มัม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 อืมหน่อไม้ชิ้นใหญ่ๆเต็มคำดีค่ะอืมอร่อยนะพริกเพิกกินหมดเนี่ยเห็นไหมพริกสีแดงๆพริกสีแดงผักสีเขียวพริกสีแดงผักสีเขียวอู้แล้วมีหน่อไม้สุดยอดกะเพราค่ะกะเพรากินเพื่อสุขภาพไล่ลมด้วยนะคะกะเพรา กินคำใหญ่ๆ ใหญ่สำหรับเรา <laughs> พริกกินหมดเลย ไม่เสียทิ้ง อืม ซีซ่าเลย ซีด แก้เผ็ดหน่อย <laughs> ชื่นใจ เดี๋ยว ต้องไปหาไม้แล้ว ไปหาไม้เอาไว้อยู่ใกล้ๆปาก จะได้ได้ยินได้ยินเสียงกิน โอ้เนาะ เด็กฝึกใหม่หัดกินค่ะ อืม นี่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  คนที่รักหน่อไม้ชอบมากเลยใช่ไหมคะ ผัดหน่อไม้ ก้มหน้าก้มตากินเลย นี่ โอ้ ร้อน ร้อนมาก เผ็ด เผ็ดหน้าดู กะเพรา นี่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 พริก โชว์หน่อย เออ เรากินเผ็ดได้นะ หนึ่ง สอง สาม วันนี้เผ็ดสะใจดี ตัดเนื้อ โอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว นิดนึง กินพริกหมดทุกอย่าง ไม่เขี่ยทิ้ง เผ็ดมาก อืม พริก เขียวพริกแดง กะเพรา หน่อไม้ อืมพริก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  พริกกินให้หมด พริกนี่ ไล่กรดไหลย้อนของเราออกหมดเลย นี่สุดท้ายสุดท้าย กินให้เกลี้ยงจาน เกลี้ยงจาน สุดท้ายแล้ว หมดแล้ว อืมอิ่มมาก วันนี้อิ่มแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้เห็นแป้นกินอีกนะคะกด มาบอกแป้นด้วยนะคะและเดี๋ยวอยากให้แป้นกินอะไรหรืออยากให้ทำอะไรกดมาบอกเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งให้แป้นด้วยนะคะขอบคุณค่ะบาย ไป เอาจารย์ไปเก็บ